สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้ไอ้เสี่ยงเฮ็ดกินข้าวอยู่ห้องครับ ไอ้เสี่ยงได้กบมาสองตัวครับพี่น้อง กบยามนี้มันเด้พี่น้องเอ้ย น้ำมันมันครับพี่น้อง ว่าสิแกงใส่บักบวบครับ บักบวบหอมครับพี่น้อง บวบเราก็ได้มาห้าหน่วยครับ ใส่ผักอีตู่ แซ่บครับพี่น้อง ไอ้เสี่ยงก็ว่าสิเอาไปลอกหนังซะก่อนครับ ซอยบวบหอมพี่น้อง เลยครับ มุนข้างในเฮาก็ดึงออกครับ ฟักพอดีครับ บ่ต้องฟัก เอาตอนพอดีครับพี่น้อง บ่ต้องเอาตอนน้อยปานใดครับ ข้างในมันครับ มีตับ มีน้ำมันมัน ฟักเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กบมันก็ฟักเรียบร้อยแล้วก็ บักบวบมันก็ฝานเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ต่อไปเราก็สิแกงครับ แกงนะครับพี่น้อง หม้อฟดอะ เอากบลงเลยครับพี่น้อง ข่าก็บ่ได้ซอยพี่น้อง ซอยข่าใส่ก่อนครับ พอ บ่ใส่หลายดอก พริกตะไคร้เฮาก็ตำใส่กันเรียบร้อยแล้วครับ เอาเผ็ดๆ โลดพี่น้องเอ้ย ชูรสครับ ปลาร้าพี่น้อง บวบใส่เลยครับพี่น้อง โอ้ ยังขากบก็มี ใส่ไปเลยครับพี่น้องเอ้ย บวบเฮา บวบหอมพี่น้อง เติมน้ำนิดหน่อยพี่น้อง พอได้ซด มาปิดเลยครับ กดออกเลยพี่น้อง น่ากินบ่ครับ แกงบวบใส่กบ <coughs> ซิมเบิ่งพี่น้อง รสชาติเป็นแนวใด โอ้ นัวดีพี่น้องเอ้ย ต่อไปเราก็ใส่ผักอีตู่ลงไปเลยครับ ใส่ผักอีตูลงไปแห้งหอมเข้ากันครับพี่น้องเอ้ย แกงบวบ ใส่กบ กบกำบานขนาดพี่น้องเอ้ย จะแซ่บแล้วพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวแล้วครับ สุกแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ มามามาพี่น้อง มันเก่าน้ำมีเสียง แกงกบใส่บักบวบหอมครับ แซ่บๆนำกันครับ